ดีค่ะป้าแบมทัวร์กินเที่ยวนี้พาเที่ยว เตาถ่านข้าวมันไก่ สวัสดีเจ้า
ครับ
ค่ะ
เชิญนั่งครับ
ลูกเอาไก่หนึ่งไก่ต้มแล้วเนาะ
มีต้มย่างทอดครับ
เอาต้มน่องน่องหนังเจ้าสองจาน
สองจานธรรมดาพิเศษครับ
เจ้า ค่ะธรรมดาเจ้าค่ะวันนั้นมาละที่เราไม่ได้กินนะกะ <laughs> เจ้าวันนี้ได้ละวันนี้ได้กินละ นี่นะเจ้าน่าจะเป็นเมนูเป็น ร้านนี้ขายดีมาก อร่อย มาวันนั้นไม่ได้กินสักกำนะเจ้าขายเจ็ดโมงถึงสามโมงนะเจ้า มาวันนั้นบ่ายโมงเสี่ยงหมดละ ใส่ถุงนี่ค่ะ เขาเขาเปิ้ลนั้นขายไม่ได้ เจ้าเจ้าของร้าน เตาถ่านเตาถ่านข้าวมันไก่เตาถ่าน มาแล้วนะคะ เตาถ่านชิคเก้นไรซ์ มีอย่างห้องไก่ต้ม ไก่ทอดไก่ย่างโอ้ไก่ย่างก็น่ากินเนาะ ถ้ามีไก่ย่างด้วยนะ นะ ไก่ต้มไก่ทอดไก่ย่าง น่ากิน ที่จอดรถก็มีนะจ๊ะข้างนอกข้างนอกมีที่จอดรถอยู่ ลานจอดรถกว้างขวาง ลานจอดรถกว้างขวาง นี่บริเวณ อากาศปลอดโปร่ง มีพัดลมสะอาดสะอ้านนะเจ้า แวะมากินกันได้นะเจ้า มาเจ้าเจ้ามาขวายก็จะหมดนะเจ้า ข้าวมันไก่ธรรมดาสี่สิบพิเศษ ห้าสิบนะเจ้า ถ้าเกิดสองอย่างก็สี่สิบห้ากับห้าสิบห้า สามอย่างก็ ห้าสิบหกสิบ ถ้าข้าวมันไก่ก็ถ้วยละสิบห้าบาท อร่อยนะเจ้า อันนี้ก็จะมีเมนูเด็ด เตาถ่านข้าวมันไก่
อย่างน้ำตาลเว้ย
ชมเตาถ่านข้าวมันไก่นะคะ มาดูเมนูเด็ด เมนูอร่อย มีห้องน้ำให้ด้วยนะคะนี่ห้อง นี่เตาถ่าน ขอบคุณเจ้า วันนี้ตันได้กินอยู่เลย <laughs> โอเคนะคะ น่าทาน
เองนะครับ
เจ้า ขอบคุณเจ้า น้ำจิ้มตักเดียวนะจ๊ะ น่าทานมากเลยนะคะ อืม น้ำซุปร้อนมาก สุดยอด อร่อย ชิมข้าวกันนะคะ รีวิวร้านเตาถ่านข้าวมันไก่ อืม ข้าวมันเขาอร่อยมากเลยค่ะ ข้าวมันเขาไม่ต้องปรุงรสก็อร่อย อร่อยมาก เมื่อกี้ลูกค้าบอกว่าอร่อยมากเลยอ่ะ อืม อืม ข้าวมันไก่เขาอร่อย รสชาติดี ครบรส อืม กินเปล่าๆก็อร่อยแล้วนะคะ
ไปเนี่ยครับหลังปีใหม่ครับ ตักรอบปีใหม่ครับ
น้ำซุปก็อร่อยมากนะคะ
แยกกันแยกกันไปครับ
อร่อยจริงเลยนะคะ
น้ำบนตกนะครับ
น้ำฟรีนะคะ น้ำฟรี อร่อยมาก ไม่ต้องปรุงรสก็อร่อย มันก็น่ารักมากเลย คนอยากให้กินไก่ย่างอ่ะ <laughs> ขออนุญาตเข้าได้เหรอ เอาหน้าดีกว่า <laughs> เข้าหลังฮ้านไปได้ ไก่ย่าง